โอเคครับผมก็อยู่กับผมโปรทีวี เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกรหัส rov ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะไปดูรหัสที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวขอตัดคลิปนะนี่ก็คือชื่อนะครับ ชื่อ อันนี้ไม่ได้ก๊อปจาก YouTube นะ เขาส่งมาให้แจก เก้า สี่สี่ หนึ่ง สามแปด ห้าสี่ หก Z A Q เอออันนี้ขออันนี้ขออันง่ายๆนะ B R M T สาม R โอเครหัสที่หนึ่งก็ไปกันแล้วนะไปดูรหัสที่สองกันเลย นี่ก็คือ นี่ก็คือชื่อนะครับเดี๋ยวไปดูรหัสกันเลยโอเคนะเราก็ใส่รหัสกันเลย
หอยโข่งพี่โรจน์ทำวันนั้นใช่ไหม เอาเห็นพี่โรจน์ซื้อมาทำอยู่
ผมจะขึ้นรหัสไว้หน้าจอให้นะ มันมีเยอะเลยแหละ
อันนี้เจอเป็นปืนที่โลเลย
อันนี้ผมขอไม่ใส่ไปดูรหัสอันต่อไปเลยนะเพราะว่าถ้าใส่แล้วเครื่องมันค้าง
มาเพื่อเท่าไหร่ขนาดตัว
มีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะไปดูรหัสที่สามกันเลย
รวมๆเลยรวมเมาเลย
เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ไม่ได้
โอเค นี่ก็คือชื่อนะครับ
เออปล่อยได้หลายตัวไม่หมายถึงหมายถึงเหนื่อยอย่างเดียวนะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะ
ไม่รวมเปลือกนะ
เพราะคนที่ทำงานพ่อผมมาเสียงดังนะครับ
รอรอยีเอง มันจะได้รู้อ๋อจะได้รู้
ไม่รู้จะได้ยินไหม โอเค ใส่ไปก่อนเลย
ไปรวมทีเดียว
เราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะ รหัสที่สาม
โอ้ได้ครับ
โอเค ขึ้นมา โอเคเป็นรหัสที่สี่โอเค นี่ก็รหัสที่ห้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กันก่อนเลย รหัสที่ห้ารหัสสุดท้ายละ
เราต้องห้าไล่ไล่เจ้าใช่ไหม
จะได้จบคลิปละ
ไม่เราต้องห้าเราที่เราไปตัดเตือนไล่เจ้า
โอเค โอเคนะครับ กลับมาแล้ว โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอเค ถ้าผมไปแล้ว บ๊ายบาย ขึ้นรหัสมา